มาคุยกับคุณพงษ์เหรอคะ โอเคค่ะ ฉันจะได้รับทราบเอาไว้ ว่าต่อจากนี้ไปเราไม่รู้จักกัน ครั้งหน้าฉันจะได้ไม่ทักคุณอีก
ที่คุณเดินเข้ามาในนี้เนี่ย แล้วทุกคนทรีตคุณเหมือนเจ้าหญิง คุณรู้ไหม ลึกๆแล้วพวกเขาคิดอะไรอยู่
คิดอะไรเหรอคะ
อย่าให้ผมพูดเลยดีกว่า
พูดมาเถอะค่ะ พูดสิ่งที่คุณคิดอะ อย่ามาอ้างเลยว่าคนนู้นคนนี้เขาคิด ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็คือความคิดของคุณเอง
เพื่ออะไรที่สมัย คุณทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไร เงินเหรอ ความสุขเหรอ อะไรอ่ะที่มันทำให้คุณต้องยอมลดค่าตัวเองขนาดเนี้ย
ฉันเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ตามทางเลือกที่ฉันมี ฉันรู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ และฉันก็ยอมรับผลที่ตามมาด้วย
งั้นผมก็ยินดีกับคุณด้วยก็แล้วกันนะ คงจะมีความสุขมากใช่ไหมล่ะ ได้ไปอยู่จุดสูงสุดของชีวิตแล้วนี่
คงไม่สูงเท่าคุณหรอก จริงๆแล้ว ฉันเองต้องเป็นคนที่แสดงความยินดีกับคุณสิ ดีใจด้วยนะคะ ในที่สุดคุณก็มีทุกอย่างแล้ว ไม่น้อยหน้าไปกว่าพี่ชายของคุณแล้วนะ
แต่ทุกอย่างที่ผมได้มาในวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้ต้องการเลย ถ้าถึงอย่างนั้นก็เถอะ ทุกอย่างที่ผมได้มาเนี่ยมันก็ได้มาอย่างถูกต้อง ไม่เหมือนกับคุณหรอก ได้มาเพราะว่าเป็นเมียน้อย
ใช่ ฉันเป็นเมียน้อย แต่อีกไม่นานคุณพงษ์กับคุณถิ่นก็จะหย่ากันแล้ว
แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้หย่ากัน
แล้วที่คุณบอกว่าคุณได้มรดกทั้งหมดมาจากพ่อ มันถูกต้องจริงๆแล้วเหรอคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้ว แม่คุณก็เป็นเมียน้อยไม่ต่างไปจากฉัน
เอ๊ะ คุณอย่ามาล่วงเกินแม่ผมนะ
เพราะคุณล่วงเกินฉันก่อน คุณปกป้องแม่ของคุณได้ ฉันเองก็ปกป้องตัวเองได้เหมือนกัน อย่ามาพูดจาด้อยค่าฉัน เพราะยิ่งคุณพูดมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งกลับไปด้อยค่าแม่ของคุณเอง
แต่อย่างน้อยพ่อผมก็ไม่เคยทิ้งแม่ผมไปไหน ท่านอยู่ด้วยกันจนถึงวาระสุดท้ายของพ่อ แล้วคุณน่ะ มั่นใจได้ยังไงว่าพี่พงษ์เนี่ยจะไม่ทิ้งคุณไปไหน เหมือนที่เขาทิ้งผู้หญิงคนอื่นๆมาแล้ว
รอให้ถึงวันนั้นก่อนแล้วค่อยว่ากันแล้วกันนะคะ
ได้ ผมจะทำให้คุณเห็นเอง ว่าพี่พงษ์เนี่ยเขาทิ้งคุณง่ายขนาดไหน คอยดูวันนั้นก็แล้วกัน
ต่อไปฉันจะไม่ ยอมทนกับคนที่ทำให้ฉันต้องปวดใจฉันไม่ทน กับคนที่ชวนหลอกฝันไม่จริงใจ ฉันจะไม่ยอมให้เธอขโมยชีวิตไม่ยอมให้ขโมยชีวิตที่เหลือไป ฝืนรักเธอต่อไปไม่ไหวก็ฉันไม่ใช่ของเล่นของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ ฉันไม่ใช่ดอกไม้ของเธอ